ผมได้ยินคำท้าแล้วครับ ได้ยินแล้ว แต่ตอนนี้โปรดอธิบายเรื่องชีวิตบนโลกในระดับมหภาคเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหม ช่วยไขข้อสงสัยมากกว่านี้ เรื่องว่าแต่ละประเทศจะปฏิสัมพันธ์กันยังไงเพื่อจะได้ไม่มีสงครามเกิดขึ้นอีก จะยังมีความไม่ลงรอยระหว่างประเทศต่างๆ เพราะความไม่ลงรอยเป็นเพียงสัญญาณของปัจเจกภาพ เป็นสัญญาณที่ดี ทว่าการแก้ปัญหาโดยการใช้ความรุนแรง คือสัญญาณของการขาดวุฒิภาวะอย่างมาก ไม่มีเหตุผลใดในโลกที่จะนำมาอ้างว่าหมดทางเลี่ยงการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง เมื่อดูจากว่าแต่ละประเทศก็อยากเลี่ยงอยู่แล้ว คนบางคนคิดว่าการที่ผู้คนล้มตายเป็นผักปลาและหลายชีวิตต้องแหลกสลายนั้น คงมากเกินพอกับที่ทำให้ใครหลายๆคนอยากเสี่ยง แต่ในวัฒนธรรมที่ยังไม่โตอย่างของพวกเธอกลับไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อไหร่ที่คิดว่าตัวเองจะชนะการโต้แย้ง เธอก็จะลุย เมื่อไหร่ที่คิดว่าตัวเองจะชนะสงคราม เธอจะเปิดศึกทันที คำตอบสำหรับพวกเราคือ ไม่มีคำตอบ มีแต่ รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ ข้อสังเกต ถูกต้อง ฉันขอสังเกตสิ่งที่สังเกตมาก่อนหน้านี้ คำตอบระยะสั้นอาจเป็นการก่อตั้งสิ่งที่เรียกว่ารัฐบาลโลก One World Government โดยให้ศาลโลกเป็นผู้จัดการข้อพิพาท ในวงเล็บซึ่งแต่ละประเทศจะต้องเชื่อฟังคำพิพากษาเหมือนกับที่เป็นศาลโลกในปัจจุบัน และมีกองกำลังรักษาสันติภาพโลกเพื่อรับประกันว่าจะไม่มีประเทศใดในวงเล็บไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจหรือทรงอิทธิพลขนาดไหนรุกรานประเทศอื่นได้อีก แต่ต้องเข้าใจว่ามันอาจยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นบนโลก กองกำลังรักษาสันติภาพอาจต้องใช้ความรุนแรงเพื่อให้บางคนหยุดพฤติกรรม อย่างที่ฉันตั้งข้อสังเกตไว้ในเล่มแรก เล่มที่หนึ่งว่าการไม่ยอมหยุดผู้กดขี่จะทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น บางครั้งวิธีเดียวที่จะเลี่ยงสงครามก็คือต้องก่อสงคราม บางครั้งเธอจำต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ต้องมาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ความขัดแย้งชัดแจ้งนี้คือส่วนหนึ่งของเอกภาพแห่งความขัดแย้งอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบอกว่าบางครั้งวิธีเดียวที่จะเป็น อะไรสักอย่าง ให้ถึงก้นบึ้งแห่งตัวตนในที่นี้ อาจเป็นสันติ ขั้นแรกต้องไม่เป็นเสียก่อน พูดอีกอย่างคือ บ่อยครั้ง วิธีเดียวที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร คือให้มีประสบการณ์ถึงสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็น เป็นความจริงที่สังเกตได้ว่า ดุลอำนาจในโลกไม่อาจเอียงไปทางบางประเทศได้อีกต่อไป แต่ต้องกระจายสู่ประเทศต่างๆทั้งหมด มีแต่วิธีนี้ที่โลกจะเกิดสันติภาพได้ในท้ายที่สุด บนฐานของความเข้าใจแน่ชัดว่าจะไม่มีประเทศอันธพาลใดๆ ไม่ว่าจะมีแสนยานุภาพหรืออิทธิพลแค่ไหน สามารถล่วงล้ำดินแดนหรือคุกคามเสรีภาพของประเทศอื่นได้อีก ไม่จำเป็นที่ประเทศเล็ก ประเทศน้อยต้องไปขึ้นกับเมตตาจิตของประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป โดยต้องนำทรัพยากรของตนเข้าแลก และต้องถวายพื้นที่ชั้นเยี่ยมให้มหาอำนาจใช้ตั้งฐานทัพ ภายใต้ระบบใหม่นี้ให้มั่นคง ของประเทศเล็กๆ จะไม่ได้เกิดจากว่าตนถือหางใคร แต่มาจากว่าใครที่หนุนหลังประเทศตนบ้าง ถ้าประเทศใดถูกรุกราน ทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศจะลุกฮือ ทั้งหมดจะบอกว่า อย่า ไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดหรือคุกคามในรูปแบบใดก็ตาม ที่คล้ายกัน ประเทศต่างๆ จะไม่ถูกคุกคามทางเศรษฐกิจ ถูกคู่ค้ามหาอำนาจขู่เข็ญให้ต้องทำบางอย่าง ถูกบังคับให้ต้องทำตามแนวทางบางประการ จึงจะได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศ หรือถูกสั่งให้ต้องทำตามสิ่งต่างๆ เพื่อเข้าเกณฑ์ขอรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมง่ายๆ มีผู้แย้งว่าการปกครองโดยองค์กรโลกบาลเช่นนั้นจะทำลายอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศต่างๆจนหมดสิ้น แต่ความจริงคือมันจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่ประเทศยักษ์ใหญ่ในวงเล็บที่ค้ำยันอธิปไตยของตัวเองด้วยอำนาจมิใช่ด้วยกฎหมายหรือระบบยุติธรรมหวาดหวั่น เพราะประเทศมหาอำนาจจะไม่ได้สิ่งต่างๆตามอำเภอใจอีก แต่ต้องรับฟังความเห็นของทุกประเทศอย่างเท่าเทียม อีกทั้งประเทศใหญ่ที่ไม่สามารถบดบังและเก็บตุนทรัพยากรโลกส่วนใหญ่ไว้ได้อีก แต่ต้องแบ่งปันให้เท่าเทียมมากกว่าเดิม และให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ประชาคมโลกทั้งหมดจะได้รับประโยชน์ทัดเทียมกันมากขึ้น รัฐบาลโลกจะปรับกติกาการแข่งขันให้เสมอภาค แนวคิดนี้ซึ่งเป็นประเด็นถกเถียงถึงศักดิ์ศรีขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ตกเป็นผู้ร้ายในสายตาของผู้มีอันจะกิน ในโลกที่อยากจะให้ ผู้ไม่มีอันจะกินสร้างตัวขึ้นมาเอง โดยละเลยความจริงที่ว่าพวกตนควบคุมทุกอย่างที่คนอื่นจะใช้สร้างตัวไว้หมดแล้ว แต่ฟังดูเหมือนเรากำลังกระจายรายได้กันใหม่ยังไงก็ไม่รู้ แล้วเราจะสร้างแรงจูงใจให้คนที่อยากมีมากขึ้นและพร้อมจะลงทุนลงแรงได้ยังไง ในเมื่อรู้ว่าจะต้องถูกเบียดบังไปให้คนที่ไม่คิดหรือไม่เต็มใจที่จะเหนื่อยกับอะไร อย่างแรกนี่ไม่ใช่แค่คำถามเกี่ยวกับคนเต็มใจหรือไม่เต็มใจจะลงทุนลงแรง นั่นเป็นวิธีโต้แย้งแบบง่ายๆ โดยทั่วไปมักมาจากฝั่งผู้มั่งมี คือคำถามเรื่องโอกาสมากกว่าเรื่องความเต็มใจ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำจริงๆอย่างแรก ในการปรับโครงสร้างระเบียบสังคม ให้การสร้างหลักประกันว่าแต่ละคนและแต่ละประเทศจะได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเป็นจริงได้หากผู้ครอบครองและผู้ควบคุมความมั่งคั่งรวมถึงทรัพยากรมหาศาลในปัจจุบันยืนกรานจะยึดกุมให้เหมือนเดิม ใช่ครับ ผมถึงอ้างถึงประเทศเม็กซิโกไง ไม่ได้จะไปโจมตีอะไรหรอกนะครับ ผมคิดว่าประเทศนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดมากของเรื่องที่พูดมา ตระกูลคนรวยและมีอิทธิพลหยิบมือหนึ่ง ควบคุมความมั่งคั่งและทรัพยากรของประเทศมา สี่สิบ ปีแล้ว การเลือกตั้งตามประชาธิปไตยแบบตะวันตกกลายเป็นเรื่องน่าตลก เพราะตระกูลเดิมๆมีอิทธิพลเหนือพรรคการเมืองเดิมๆมาหลายทศวรรษ เพื่อรับประกันว่าจะไม่มีฝ่ายค้านที่เป็นชิ้นเป็นอัน ผลเป็นไงหรือครับ คนรวยก็รวยเอารวยเอา ส่วนคนจนก็จนลงจนลง ค่าจ้างขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหรียญ เป็น สามจุดหนึ่งห้า เหรียญต่อชั่วโมง คนรวยก็จะบอกว่าพวกตนทำให้คนจนได้มีงานทำ และมีโอกาสก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ แต่คนที่ก้าวหน้าจริงๆ ก็คือพวกคนรวยเหมือนเดิม ยังเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมและเจ้าของธุรกิจที่ขายสินค้าแก่คนในชาติและนอกประเทศด้วยกำไรมหาศาล โดยมีต้นทุนค่าแรงต่ำมาก พวกอเมริกันที่รวยๆ ก็รู้เรื่องนี้ดี ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกมีอำนาจและร่ำรวยย้ายโรงงานและฐานการผลิตไปที่เม็กซิโกรวมถึงประเทศอื่นๆ ที่มองว่าค่าจ้างระดับแรงงานทาสคือโอกาสทองของชาวชนบท ขณะเดียวกันคนงานพวกนั้นก็ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่ทำลายสุขภาพและไม่มีความปลอดภัยเลย แต่รัฐบาลของประเทศนั้นๆ ซึ่งถูกบงการโดยกลุ่มที่ได้รับประโยชน์หรือผลกำไรจากตรงนี้ ก็จะออกกฎระเบียบเล็กๆน้อยๆ โดยแทบไม่มีมาตรฐานความปลอดภัยและสุขภาพ รวมถึงการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม คุณภาพชีวิตของคนงานและโลกไม่ได้รับการใส่ใจ ต้องพักอยู่ในเพิงโกโลโกโสข้างๆทางน้ำที่ไว้ซักเสื้อผ้า และบางทีก็ขับถ่ายอยู่ตรงนั้น เพราะไม่มีระบบประปาให้ใช้สักเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทิ้งขว้างชีวิตผู้คนอย่างน่ารังเกียจนี้ก็คือ มีแต่ประชากรที่ไม่มีเงินซื้อสินค้าที่ผลิตขึ้นมา แต่พวกเศรษฐีเจ้าของโรงงานก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว เพราะสามารถส่งสินค้าตัวเองไปขายประเทศที่ผู้มีกำลังซื้อซื้อได้อยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าในที่สุดไม่ช้าก็เร็วสภาพที่เป็นอยู่นี้จะกลืนกินตัวเองด้วยผลลัพธ์ที่เลวร้าย ไม่ใช่แค่ในเม็กซิโก แต่ยังทุกที่ที่มนุษย์ถูกขูดรีด การปฏิวัติและสงครามกลางเมืองคือสิ่งที่เลี่ยงไม่พ้น ในวงเล็บสงครามระหว่างประเทศด้วย ถ้าคนรวยยังไม่ยอมหยุดขูดรีด คนจน ภายใต้หน้าฉากสวยงามของคำว่าสร้างโอกาส การครอบครองความมั่งคั่งและทรัพยากรถูกทำให้เป็นสถาบัน จนเกือบเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ แม้กระทั่งคนที่มีจิตใจที่เป็นธรรม ซึ่งมองว่ามันก็เป็นแค่เศรษฐกิจระบบเสรี อำนาจที่คนและประเทศร่ำรวยของโลกถืออยู่ในมือทำให้เกิดภาพลวงตาของความเท่าเทียม ความจริงคือมันไม่เป็นธรรมต่อประชากรส่วนใหญ่ของโลกและประเทศ ซึ่งถูกรั้งไม่ให้แม้แต่จะใช้ความพยายามที่จะบรรลุสิ่งที่ผู้มีอำนาจได้รับ ระบบการปกครองที่อธิบายไว้ตรงนี้จะเคลื่อนย้ายดุลอำนาจครั้งใหญ่จากผู้ที่ยึดครองทรัพยากรจำนวนมาก สู่ผู้ที่ขาดโอกาสและเข้าถึงทรัพยากร ให้มีการจัดสรรอย่างเท่าเทียม นี่คือสิ่งที่ผู้มีอำนาจกลัว ใช่ ฉะนั้นทางออกระยะสั้นต่อการปลุกปั่นในโลก อาจเป็นโครงสร้างทางสังคมชนิดใหม่ นั่นคือรัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจบริหารโลก ที่ผ่านมามีผู้นำของเธอ ที่มีวิสัยทัศน์ไกลพอและกล้าพอที่จะเสนอให้มีการจัดระเบียบโลกใหม่ในลักษณะนั้น จอร์จ บูช ในวงเล็บผู้ซึ่งประวัติศาสตร์จะตัดสินว่าเขาเป็นบุรุษแห่งสติปัญญาวิสัยทัศน์ เมตตา และกล้าหาญกว่าที่สังคมปัจจุบันจะพร้อม และสามารถยอมรับกันมากนัก จอร์จ บูช คือผู้นำประเภทนั้น ไม่ต่างจากอดีตประธานาธิบดีสหภาพโซเวียต มิคาอิล กอร์บาชอฟ ผู้นำแห่งรัฐคอมมิวนิสต์คนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ และยังเป็นผู้เสนอการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ จนทำให้สงครามเย็นเกือบยุติลงอย่างสิ้นเชิง รวมถึงประธานาธิบดีคาร์เตอร์ ที่นำนายเบกินและดาซาดัตเข้าสู่การเจรจาที่ไม่มีใครคาดฝัน หลังพ้นตำแหน่งก็ยังเป็นผู้คอยรั้งไม่ให้โลกถลำเข้าสู่การเผชิญหน้ารุนแรงครั้งแล้วครั้งเล่าผ่านการให้คำมั่นอันเรียบง่ายจากความจริงที่เรียบง่ายว่า ไม่มีมุมมองของใครควรค่าแก่การรับฟังน้อยกว่าของใคร และไม่มีมนุษย์คนใดมีศักดิ์ศรีต่ำต้อยกว่าอีกคน น่าสนใจที่ผู้นำที่เป็นผู้กล้าเหล่านี้แต่ละคนต่างฉุดโลกจากปากเหวสงครามในช่วงเวลาของตน แต่ละคนต่างสนับสนุนและนำเสนอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้พ้นจากโครงสร้างทางการเมืองที่ครอบงำยุคสมัย และแต่ละคนได้รับการเลือกเพียงสมัยเดียว ถูกโค่นจากอำนาจโดยผู้ที่ตนกำลังช่วยยกระดับให้ ได้รับความนิยมล้นหลามจากประชาคมโลก แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างแข็งขันจากประชาชนในบ้านเกิดตัวเอง ถูกตราหน้าว่าไร้เกียรติศักดิ์ศรีในมาตุภูมิ เช่นนี้เพราะวิสัยทัศน์ของคนเหล่านั้นล้ำหน้าเกินประชาชนของตนเองจะตามทัน ประชาชนที่สนใจเฉพาะเรื่องใกล้ตัวอันจำกัดและไม่คิดเรื่องอื่นนอกจากยอดขายที่ต้องเสียไปจากวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ยังมีผู้นำอื่นๆที่ต้องแปดเปื้อนและโดนประณาม เพราะกล้าแตกแถวออกมาและเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจทั้งหลายหยุดกดขี่ มันต้องเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะนำวิธีแก้ปัญหาระยะยาวมาใช้ ซึ่งไม่ใช่วิธีการทางการเมือง ทางออกในระยะยาว อันเป็นทางออกที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวคือ การตระหนักรู้ใหม่ หรือจิตสำนึกใหม่ ซึ่งก็คือการตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวและจิตสำนึกแห่งความรัก แรงจูงใจที่จะประสบความสำเร็จหรือใช้ประโยชน์จากชีวิตให้สูงสุดไม่ควรอยู่แค่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือวัตถุ อันนั้นอยู่ผิดที่ การให้ความสำคัญผิดเรื่อง ได้ก่อปัญหานานาอย่างที่เราได้คุยกัน เมื่อแรงจูงใจสู่ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ เมื่อมีการรับประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจและปัจจัยพื้นฐานด้านวัตถุ แรงจูงใจจะไม่หายไปไหน แต่จะเปลี่ยนรูปแบบ โดยมีปณิธานและความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ที่แท้หาใช่ความยิ่งใหญ่เลื่อนลอยดังที่แรงจูงใจในปัจจุบันได้สร้างขึ้น แล้วการมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือการสร้างชีวิตที่ดีกว่าแต่ก่อนให้กับลูกหลานยังไม่ถือเป็นแรงจูงใจที่ดีอีกหรือครับ ชีวิตที่ดีขึ้นคือแรงจูงใจที่เหมาะสม การสร้างชีวิตที่ดีกว่าแต่ก่อนแก่ลูกหลานเป็นแรงจูงใจที่ดี แต่คำถามคือ อะไรที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น เธอนิยามคำว่าดีขึ้นให้หมายถึงอะไร เธอนิยามคำว่าชีวิตว่าอย่างไร ถ้าเธอนิยามดีขึ้นหมายความว่าการมีเงินทอง อำนาจ เซ็กส์ และวัตถุสิ่งของ บ้าน รถ เสื้อผ้า ชุดซีดี หรืออะไรทำนองนั้นให้ใหญ่ขึ้น ดีขึ้น และมากขึ้น และนิยามชีวิตว่าเป็นช่วงเวลาที่ผ่านจากการเกิดสู่ตายของการดำรงอยู่ณชาติปัจจุบัน เธอจะไม่ทำอะไรสักอย่างเพื่อออกจากกับดักที่ทำให้โลกอยู่ในภาวะคับขันเช่นที่เป็นอยู่ แต่หากนิยามดีขึ้นว่าหมายถึงประสบการณ์ที่แผ่ขยายมากขึ้น และการแสดงออกถึงสภาวะจิตสูงสุดให้งดงามขึ้น และนิยามชีวิตว่าเป็นกระบวนการแห่งการดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ ต่อเนื่องและไม่จบสิ้น เมื่อนั้นเธอจะได้พบทางชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้เกิดจากการสะสมทรัพย์ศฤงคาร พวกเธอส่วนใหญ่ก็รู้ เธอทุกคนบอกว่าเข้าใจ แต่ชีวิตของเธอรวมถึงการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตถูกขับเคลื่อนด้วยวัตถุสิ่งของ มากพอๆกับแง่มุมอื่น ปกติจะมากกว่าด้วย เธอไขว่คว้าหาวัตถุ ทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุ และเมื่อได้ข้าวของอย่างที่ต้องการแล้ว เธอก็จะไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือ แรงจูงใจของมนุษยชาติส่วนใหญ่คือการไขว่คว้าเสาะหาและครอบครองวัตถุสิ่งของ ส่วนใครที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก จะปล่อยวางได้ง่ายกว่า เพราะแรงจูงใจเพื่อความยิ่งใหญ่ในปัจจุบันของพวกเธอเป็นเรื่องของการสะสมทรัพย์สมบัติในโลกให้มากที่สุด โลกมีแต่การดิ้นรน ประชากรมหาศาลยังดิ้นรนเพียงเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด แต่ละคืนวันมีแต่ความสิ้นหวังกังวล ในหัวคอยแต่จะคิดว่าวันนี้จะมีอะไรกินไหม จะหาที่ซุกหัวนอนที่ไหน จะต้องหนาวตายไหม คนมากมายต้องห่วงหน้าพะวงหลังกับเรื่องเหล่านี้ในแต่ละวัน คนเป็นหมื่นเป็นพันต้องตายไปในแต่ละเดือนเพราะไม่มีอะไรจะกิน คนจำนวนน้อยกว่านั้น พอจะหาเครื่องประทังชีวิตขั้นพื้นฐานได้ แต่ต้องดิ้นรนเพียงเพื่อที่จะมีความปลอดภัยขั้นต่ำสุด มีบ้านเล็กๆที่เหมาะสม และมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ต้องทำงาน หามรุ่ง หามค่ำ และวิตกว่าตัวเองจะก้าวหน้ากับเขาบ้างไหม และต้องทำอย่างไร จิตใจถูกกัดกินด้วยคำถามที่กัดกลุ้มและเร่งเร้า คนกลุ่มเล็กกว่านั้น มีทุกอย่างอย่างที่อยากได้ใคร่มี จริงๆแล้ว คือทุกอย่างที่คนสองกลุ่มแรกต้องการ แต่ที่น่าสนใจคือคนมากมายในกลุ่มนี้ยังอยากได้เพิ่ม สมองของพวกเขากลับคิดเรื่องการกักเก็บสิ่งที่ตัวเองหามาได้ กับคิดเรื่องของการหามาเพิ่ม นอกเหนือจากสามกลุ่มนี้ยังมีกลุ่มที่สี่ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เล็กที่สุด จริงๆถือว่าเป็นกลุ่มที่กระจ้อยร่อยมาก กลุ่มนี้คลายตัวเองออกจากความต้องการทางโลก หันเข้าหาเส้นทางทางจิตวิญญาณ หาความจริงทางจิตวิญญาณ และหาประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ คนกลุ่มนี้มองว่าชีวิตเป็นการผ่านพบทางจิตวิญญาณ เป็นการเดินทางแห่งจิตวิญญาณ ตอบสนองต่อเหตุการณ์ชีวิตภายใต้บริบทนี้ และวางประสบการณ์ชีวิตไว้ในกระบวนทัศน์นั้น ชีวิตดิ้นรน แสวงหาพระเจ้า เพื่อบรรลุตัวตน และเพื่อที่จะสำแดงสัจจะ เมื่อเติบโตขึ้น การดำรงนี้จะแปรเปลี่ยนจนไม่ใช่การดิ้นรนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นกระบวนการแทน เป็นกระบวนการนิยามตัวเอง ไม่ใช่ค้นพบตัวเอง เติบโตไม่ใช่เรียนรู้ และเป็นไม่ใช่ทำ ผลเหตุผลที่จะแสวงหาฟันฝ่า เสาะหาและแผ่ขยายและสำเร็จนั้นจะต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เหตุผลที่จะทำสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป เป็นตัวผู้กระทำเองก็เปลี่ยนไปด้วย เหตุผลกลายเป็นกระบวนการ ผู้กระทำกลายเป็นผู้ดำรงอยู่ ในอดีตเหตุผลในการไขว่คว้า ฟันฝ่า และลงทุนลงแรง คือเพื่อให้ได้สิ่งต่างๆทางโลก ทว่าปัจจุบันเหตุผลคือเพื่อมีประสบการณ์ถึงสิ่งสูง ส่งงดงาม ในอดีตความใส่ใจอยู่ที่เรื่องทางกายเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้ออกไปทางจิตวิญญาณมากกว่า ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีก ทุกเรื่องเปลี่ยนไปหมด เป้าหมายชีวิตก็เปลี่ยน ตัวชีวิตเองก็เปลี่ยนเช่นกัน แรงจูงใจเพื่อความยิ่งใหญ่ก็เปลี่ยนด้วย ความจำเป็นที่จะต้องได้ใคร่มีปกป้องและเพิ่มสมบัติพัสถานก็จางหายไป ความยิ่งใหญ่จะไม่ได้วัดจากว่าคนคนนั้นมีสมบัติมากแค่ไหนอีกต่อไป ทรัพยากรโลกจะถูกมองอย่างเที่ยงตรงว่าเป็นของทุกคนบนโลก ในโลกที่อุดมสมบูรณ์พอที่จะตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐานของคนทุกคนนั้น ความจำเป็นขั้นพื้นฐานของทุกคนจะได้รับการตอบสนอง ทุกคนจะต้องการให้ออกมาในรูปนั้น ไม่จำเป็นต้องบังคับใครให้เสียภาษีโดยไม่เต็มใจอีก เธอจะสมัครใจมอบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิ่งที่หามาได้แก่โครงการสนับสนุนผู้ขาดแคลน เป็นไปไม่ได้ที่อีกคนเป็นหมื่นเป็นพันจะทนให้คนที่เป็นหมื่นเป็นพันอดตาย ที่อดตายไม่ใช่เพราะอาหารไม่พอ แต่เพราะมนุษย์มีเจตจำนงไม่เพียงพอจะสร้างกลไกทางการเมืองง่ายๆ ที่ทำให้ผู้คนมีอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ความหยาบช้าทางศีลธรรมซึ่งเกิดขึ้นดาษดื่นในสังคมที่ยังไม่พัฒนาของพวกเธอจะหลุดลอยไปตลอดกาลในวันที่เธอเปลี่ยนแรงจูงใจเพื่อเป็นความยิ่งใหญ่และเปลี่ยนความหมายของมันเสียใหม่ แรงจูงใจใหม่ของเธอคือการได้เป็นสิ่งที่ฉันสร้างเธอมาเพื่อเป็น นั่นคือ เป็นภาพฉายทางกายภาพของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อเธอจะเป็นตัวตนที่แท้จริง นั่นคือเป็นพระผู้เป็นเจ้าผ่านรูปกาย เธอจะไม่มีวันแสดงพฤติกรรมต่ำทรามออกมาอีก และไม่จำเป็นต้องแปะสติกเกอร์ท้ายรถอย่างนี้ว่า พระเจ้าโปรดช่วยลูกให้พ้นจากบุตรหลานของพระองค์ด้วย